ยาน Voyager คือยานอวกาศที่มนุษย์ส่งไปได้ไกลที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่มันไม่ได้มีแค่โลหะ ไม่ได้มีแค่สายอากาศ ไม่ได้มีแค่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ เพราะมีบางสิ่งติดไปกับยานด้วย บางสิ่งที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการสำรวจ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อการเล่าเรื่อง และคำถามคือ ถ้ามีใครสักคน ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากโลกนี้ เปิดมันขึ้นมา ในอีกหลายพัน หรือหลายล้านปีข้างหน้า เขาจะเข้าใจเราไหม หรือจริงๆแล้ว เรากำลังเล่าเรื่องนี้ให้ตัวเราเองฟัง สิ่งนั้นคือแผ่นจานทองคำ The Voyager Golden Record มันไม่ใช่ของที่จำเป็นต่อภารกิจ ไม่ช่วยให้ยานบินเร็วขึ้น ไม่ช่วยให้ยานถ่ายภาพได้ดีขึ้น แต่มันคือของที่บอกว่า เราเคยอยู่ตรงนี้ ลองหยุดคิดดูสักนิด ในปี 1977 โลกยังอยู่ในยุคสงครามเย็น ยังแบ่งฝั่ง ยังเต็มไปด้วยความกลัว แต่มนุษย์กลุ่มหนึ่งกลับเลือกส่งเรื่องราวของโลกออกไปนอกระบบสุริยะ ไม่ใช่ในรูปแบบอาวุธ ไม่ใช่คำเตือน ไม่ใช่คำขู่ แต่ในรูปแบบเสียง ภาพ ภาษา และดนตรี สิ่งที่น่าคิดคือ พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะมีใครได้ฟังหรือไม่ แต่ก็ยังเลือกเล่า แผ่นจานนี้ทำจากทองแดงชุบทอง เส้นผ่าศูนย์กลาง 12 นิ้ว ถูกออกแบบให้ทนอยู่ในอวกาศได้นานหลายพันล้านปี บนฝาครอบมีการเคลือบยูเรเนียม 238 ไม่ใช่เพื่อพลังงาน แต่เพื่อทำหน้าที่เป็นนาฬิกาแห่งจักรวาล ครึ่งชีวิตของมันประมาณ 4,460 ล้านปี ใกล้เคียงกับอายุของโลก และยาวนานพอๆกับช่วงชีวิตของดวงอาทิตย์ ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ 5,000 ล้านปี พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่มีใครไปทำลายมัน แผ่นจานนี้อาจอยู่ได้นานกว่าอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดบนโลก บนฝาครอบมีสัญลักษณ์ที่ไม่ใช้ภาษา บอกวิธีเล่น บอกความเร็ว บอกการแปลงสัญญาณภาพ และมีแผนที่พัลสาร์ 14 ดวง เหมือนคนบอกที่อยู่บ้านตัวเอง เพื่อมีใครหลงมา คำถามคือ นี่คือความหวัง หรือความไร้เดียงสา และเมื่อเปิดแผ่นจานออกมา สิ่งแรกที่ดังขึ้นในจักรวาล ไม่ใช่เสียงผู้นำ ไม่ใช่เสียงประกาศชัยชนะ แต่เป็นเสียงของโลก เสียงฝน เสียงคลื่น เสียงลม เสียงหัวใจเต้น เหมือนบอกว่าก่อนเราจะเป็นอารยธรรม เราคือสิ่งมีชีวิต หลังจากนั้นคือเสียงของภาษา ไม่ใช่ภาษาเดียว ไม่ใช่ภาษาของผู้ชนะ แต่เป็น 55 ภาษาจากหลายสิบวัฒนธรรม ครอบคลุมแทบทุกทวีปของโลก ในเอเชียมีภาษาไทย ภาษาจีนกลาง ภาษาจีนกวางตุ้ง ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี มีภาษาจากอินเดียหลายภาษา เช่น ฮินดี เบงกาลี กุจราตี มราฐี เตลูกู คันนาดา โอริยา ปัญญับ ในตะวันออกกลาง มีภาษาอาหรับ เปอร์เซีย และยังมีภาษาที่เก่าแก่กว่านั้น เช่น ซูเมเรียน อัคคาเดียน อาราเมอิก ภาษาที่มนุษย์เลิกใช้ไปแล้ว แต่ไม่เคยเลิกมีอยู่ ในยุโรปมีภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี สเปน ดัตช์ สวีเดน โปแลนด์ เช็ก เซอร์เบีย โรมาเนีย มีภาษากรีกเก่าและภาษาละติน ในแอฟริกา มีภาษาซูลู โซโท อีลา ยันยา กานดา ในทวีปอเมริกา มีภาษาอังกฤษ สเปน และภาษาเคชัว ภาษาของอารยธรรมอินคา สิ่งที่น่าคิดคือ ไม่มีภาษาใดถูกอธิบายว่าสำคัญกว่า ทุกภาษาพูดสั้นๆ สุภาพ ถ่อมตัว และหนึ่งในนั้นคือเสียงจากประเทศไทย เสียงของคุณรุจิราชินพงษ์เมนดิโนเนส อาจารย์สอนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล ประโยคที่ถูกบันทึกไว้คือ
สวัสดีค่ะ สหายในธรณีพ้น พวกเราในธรณีนี้ขอส่งมิตรจิตมาถึงท่านทุกคน
ไม่มีคำว่าพสุธา ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีบทกวี เป็นเสียงมนุษย์จริง ๆ ที่ตอนนี้ล่องลอยออกไปนอกระบบสุริยะ
หลังภาษาคือดนตรี ไม่ใช่เพลงฮิต ไม่ใช่เพลงโฆษณาโลกสวย แต่เป็นบาค เบโธเฟน โมซาร์ท เพลงพื้นเมืองจากแอฟริกา เอเชีย อเมริกาใต้ และเพลงร็อกแอนด์โรลอย่างจอห์นนี่บีกูดคำถามคือ ถ้ามีใครสักคนได้ฟัง เขาจะเข้าใจจังหวะ หรือแค่มองว่านี่คือการสั่นของอากาศ และสุดท้ายคือ 115 ภาพ
115 ภาพ และนี่คือจุดที่คนมักเข้าใจผิด ไม่ใช่ทุกภาพจะระบุประเทศ บางภาพทีมงานตั้งใจไม่บอก เพราะอยากให้มันเป็นภาพของมนุษย์ ไม่ใช่ภาพของชาติ แต่ก็มีหลายภาพที่เรารู้แน่ชัดว่ามาจากที่ไหน ในเอเชียมีภาพจากประเทศไทย บ้านไม้ยกใต้ถุน วิถีชีวิตริมน้ำ บ้านที่ไม่ได้หรู ไม่ได้ใหญ่ แต่บอกได้ทันทีว่ามนุษย์ปรับตัวกับธรรมชาติอย่างไร และยังมีภาพถนนในเมืองไทย ผู้คนเดินข้ามถนน รถยนต์ ป้ายภาษาไทย ไม่ใช่ภาพท่องเที่ยว แต่เป็นชีวิตจริง ภาพที่บอกว่ามนุษย์อยู่รวมกัน เคลื่อนไหว และสื่อสาร จากอินเดียมีภาพการจราจรและวิถีชีวิตเมือง จากจีนมีกำแพงเมืองจีน จากญี่ปุ่นมีภาพวัฒนธรรมและชีวิตประจำวัน จากยุโรปมีภาพเนเธอร์แลนด์ อิตาลี อังกฤษ จากแอฟริกามีภาพอียิปต์ แม่น้ำไนล์ ทะเลทราย จากอเมริกาเหนือมีภาพสหรัฐอเมริกา แคนาดา จากออสเตรเลียมีภาพธรรมชาติ แนวปะการัง จากแอนตาร์กติกา มีภาพการสำรวจขั้วโลก และยังมีภาพที่ไม่มีประเทศ ภาพ DNA ภาพเซลล์ ภาพทารก ภาพมือมนุษย์ เหมือนบอกว่าก่อนเราจะเป็นคนชาติไหน เราคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นคำถาม คำถามที่ลอยออกไปในจักรวาลว่า นี่แหละ คือสิ่งที่เราเลือกเล่า ไม่ใช่ด้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ด้านที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นด้านที่เปราะบาง หลากหลาย และยังไม่แน่ใจในตัวเอง และบางที แผ่นจานทองคำนี้อาจไม่ได้ถูกส่งไปเพื่อให้ใครสักคนฟัง แต่อาจถูกส่งไปเพื่อให้มนุษย์ได้ถามตัวเองอีกครั้งว่า เราอยากให้ใครจดจำเราในแบบไหน
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 กดติดตาม คือกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพวกเรา แล้วเราจะออกเดินทางไปสำรวจ โลก จักรวาล และความเชื่อไปพร้อมๆกันครับ